วิ่งมาแค่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีส่วนของโหมด Slippery ที่เน้นพื้นดินที่ลื่นนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเป็นแบบถนนลื่นเปียกฝนนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมด Off Road เลยสำหรับลุยดินแดงถนนแบบ ดันถนนแบบนะคะลูกรังเต็มที่เลยก็สามารถที่จะทำได้เลย เราสามารถที่จะใส่เครื่องดื่มลงไป แล้วก็ปรับนะคะให้ความเย็นออกมา หรือว่าถ้าอยากให้เป็นเครื่องดื่มร้อนก็คือปรับให้เป็นความร้อนมันก็จะวอร์มแก้วไว้นะคะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะเนก็พาทุกท่านมาพบกับรถเข้าใหม่ ซึ่งเป็นรถ SUV สุดหรูอย่าง GLE สองห้าศูนย์ ดี เครื่องยนต์diesel ตัวท็อปสุด AMG คันนี้นะคะ ซึ่งกล้าพูดเลยว่าเป็นหนึ่งในคันที่ไมล์น้อยที่สุดในตลาดที่คุณจะหาได้ ที่เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นสำหรับเครื่องdiesel นับว่าหายากมาก ๆ นะคะ ถ้าท่านไหนเนี่ยกำลังหาน้องนะคะ ไปอยู่ที่บ้านไปเป็นเพื่อนเดินทางเพื่อนคู่ใจเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมตกลงปรงใจกันได้เลยนะคะ แล้วท่านไหนที่กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เนี่ยวันนี้นะคะเน้งจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมรีวิวกันอย่างละเอียด จะเล่าให้ฟังเลยตั้งแต่ว่าตัวของรุ่นเขาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ ไปจนถึงตัว AMG ตัวท็อปสุดอย่างคันนี้เนี่ยมีอะไรที่เหนือกับเหนือจากตัวธรรมดา ซึ่งมีชื่อว่ารุ่นพรีเมียมบ้างนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังกันเลย รวมถึงโชว์ออปชันต่างๆ ในความเป็น SUV ที่พร้อมลุยแล้วก็พร้อมหรูของเขาด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างมาชมกันเลยค่ะสำหรับนะคะ GLE สองห้าศูนย์ ดี AMG แบบนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยฟังชื่อรุ่น GLE จะรู้สึกว่ามันแปลกหูสักนิดนึงค่ะ แต่ถ้าพูดคำว่า เอ็ม แอล นะคะ เชื่อว่าแฟนคลับเบนซ์เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน GLE เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือรุ่นเดียวกันกับ เอ็ม แอล แต่ว่าได้รับการ minor change เรียบร้อยแล้ว และได้รับการเปลี่ยนชื่อรุ่นมาอยู่ในตระกูล จี แอล นะคะ ซึ่งตระกูล จี แอล เนี่ยมันก็ไล่มาตั้งแต่ จี แอล เอ จี แอล บี จี แอล ซี จี แอล อี จี แอล เอส นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองนะคะ แล้วการเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็เพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจลักษณะของตัวรุ่นนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นไล่มานะคะตัว จี แอล แล้วตามด้วย A B C E แล้วก็ S เนี่ยจะเห็นว่ามันล้อกับตระกูลซีดานเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยรู้จัก Product ที่เป็นซีดานเราก็สามารถเข้าใจตัว Product ที่เป็น SUV ได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยมีความเต็มนะคะ ตั้งแต่ชุดแต่งนะคะ AMG Sport Package รอบคันกันชนหน้ากันชนหลังเอ่ยนะคะล้อแม็กค่ะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นล้อแม็ก AMG ขอบ ยี่สิบ บันไดข้างแบบ AMG Sport เหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นรายละเอียดที่มีเฉพาะในตัว AMG โฟร์ แมติก แต่ไม่มีในตัวธรรมดานะคะคาลิเปอร์ใหญ่นะคะ เป็นคาลิเปอร์ Mercedes-Benz นะคะ จานเบรกขนาดใหญ่ รวมถึงนะคะมี Detail อื่นๆนะคะที่น่าใช้อีกมากมายที่อยู่ภายในนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปโชว์กันภายในนั่นเองนะคะ ดูภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ช่วงล่างกันนิดนึงค่ะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะบอกเลยว่าเป็นเรียกว่าจุดขายเลยของ SUV คันใดๆนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ diesel นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาแรงประหยัดแล้วก็บำรุงรักษาง่ายถึกทนแน่นอนนะคะ เพื่อนของตัว diesel เนี่ยก็คือตัวเครื่องเบนซิน plug-in หรือว่า ห้าร้อย อี นะคะ ก็มีขายอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่คันนี้เนี่ยท่านไหนที่ชอบเครื่อง diesel เนี่ยก็ต้องจัดไปนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ diesel สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ ที่เรียกว่าแรงนะคะ มีแรงบิดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยออกตัวแซงนะคะ ไม่ว่าจะในเมืองหรือวิ่งทางไกลเนี่ยทันใจแน่นอน ในส่วนของแรงม้าเนี่ย สองร้อยสี่ แรงม้า ดูไม่มากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าด้วยตัวถังขนาดนี้ แรงม้ายังมาได้ถึง สองร้อยสี่ แรงม้าก็นับว่าเยี่ยมไปเลยนั่นเองนะคะทุกท่าน นอกจากนั้นนะคะเราจะเห็นความเดิมนะคะของสภาพตัวถังนะคะน็อตสติกเกอร์นะคะรูรอยอาร์คต่างๆล้วนแล้วแต่เดิมเพราะรถของเราทุกคันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและเรารับประกันไมล์แท้ทุกคันนั่นเองค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ เก้า สปีด นับเป็นการใช้เกียร์ เก้า สปีด เป็นครั้งแรกเลยสำหรับ Mercedes-Benz นะคะ เป็นตัว เก้า G Tronic นะคะ แล้วก็นะคะยังมาพร้อมกับช่วงล่างถุงลม Airmatic นะคะ นั่งนิ่มนะคะ สบายมากๆนะคะ นอกเหนือจากความนิ่มสบายเหมือนเราขี่เมฆอยู่บนปุยเมฆอยู่บนท้องฟ้าแล้วเนี่ยนะคะ ตัวถุงลม Airmatic เนี่ยยังช่วยทำให้เราสามารถที่จะปรับความสูงของรถได้ ตั้งแต่เตี้ยที่สุดเนี่ยไม่ถึง สามสิบ เซนนะคะ ยี่สิบแปดจุดห้า เซน หรือสูงที่สุดเนี่ยได้ถึงนะคะ หกร้อย มิลลิเมตรนะคะ หรือ หกสิบ เซนเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า ถ้าเราต้องผ่านถนนที่แบบขรุขระหรือพร้อมลุยหรือต้องยกต้องลงเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าสามารถใช้ได้จริงๆอย่างสมบูรณ์แบบ ยังไม่นับการขับเคลื่อนแบบ โฟร์แมติก นะคะ ก็คือสามารถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ โดยรถเนี่ยจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมนะคะ องศาการหมุนของล้อแต่ล้อทั้งสี่ล้อนะคะ ในขณะเดียวกันเลยนั่นเอง ผ่านไปในส่วนของเครื่องยนต์ช่วงล่างแล้วก็เกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพานะคะไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ซึ่งภายนอกเนี่ยนอกจากตัว จี แอล อี จะแตกต่างจากตัว เอ็ม แอล ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเขาเนี่ยค่อนข้างมากแล้วนะคะ คือดูสปอร์ตมากขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเลยนะคะ ภายในเนี่ยก็เรียกว่ายังแตกต่างกันพอสมควรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ AMG ของเรานะคะก็จะมาพร้อมออปชันดีๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Keyless Go ที่เราสามารถพกกุญแจไว้นะคะ แล้วก็ใช้ระบบสัมผัสที่ตัวมือจับประตูได้ทั้งสี่บานเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนขับ ขึ้นมานะคะ ก็จะสัมผัสได้เลยถึงความใหม่เอี่ยมอ่องมากๆนะคะ ของ จี แอล อี คันนี้นะคะอ่า นะคะ เพราะวิ่งมาแค่ สามหมื่นหก พัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ โชว์เลขไมล์กันอย่างชัดๆนะคะ แล้วก็เป็นไมล์แท้ล้าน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 เปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะเราตรวจสอบนะคะ ด้วยทั้งเครื่องนะคะ แล้วก็ด้วยตัวประวัติด้วยนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องสภาพใหม่ขนาดนี้นะคะ ภายในของคันนี้เนี่ยเรียกว่ามีจุดเด่นมากมายตั้งแต่พวงมาลัย AMG นะคะ พวงมาลัย AMG เนี่ยจะเป็น สาม ก้าน หนึ่ง สอง สาม ปลายด้านล่างตัดนะคะ ประดับด้วยหนัง Nappa มีตัว Paddle Shift นะคะ ที่เป็น Galvanize อยู่ข้างหลังหรูๆแบบนี้ นอกเหนือจากนั้นเป็น SUV รุ่นแรกที่ใช้หนัง Nappa นะคะ ไม่ใช่หนัง Artico ในการประดับตกแต่งนะคะ แหมรถออกมาจากศูนย์ ห้าล้านห้านะคะ ก็ต้องให้หนัง Nappa กันนิดนึงอะนะคะ จะใช้แต่ Artico ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ตัวเบาะเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีส่วนของหนังที่ไม่มีลายหนังนะคะ เป็นตัวเรียบๆ ส่วนนั้นก็คือเป็นส่วนของหนัง Nappa นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยคอนโซลภายในรถต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ มีการใช้ด้ายสีเทาอ่อนเนี่ยเย็บประดับตามจุดต่างๆ เรียกว่าข้างนอกลุยจริงนะ แต่ข้างในนี่คือหรูมากเวอร์นะคะ นอกเหนือจากนั้นออปชันดีๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้ว panoramic roof นะคะ เปิดได้นะคะ เป็นหลังคาแก้วยาวๆ ยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังนะคะ เปิดออกมาก็จะให้แสงสว่างที่มากขึ้นประมาณนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ตัวจอนะคะ จอกลางก็สามารถที่จะปรับออปชันนะได้ต่างๆมากมายเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ทุกท่านดูกันเลยค่ะ ออปชันแรกในส่วนของจอที่อยากจะโชว์ให้ทุกท่านดูเลยนะคะ ก็คือในส่วนของโหมดการขับขี่นั่นเองนะคะ ในคันอื่นๆที่เรารีวิวมาแล้วเป็นร้อยคันเนี่ย เราจะเห็นโหมดที่เราใช้บ่อยที่สุดที่รีวิวมาชัดเจนที่สุดเลย Sport Comfort นะคะ แล้วมากกว่านั้นก็คือ Individual ก็คือสามารถที่จะปรับแยกได้ แต่ด้วยความที่เป็น GLE เป็น SUV เต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาอีกถึง สอง โหมดนะคะ ก็คือนอกเหนือจาก Individual ที่เรารู้จักกันดีนะคะ สปอร์ตนะคะ Comfort นะคะ ก็ยังมีส่วนของโหมด Slippery ที่เน้นพื้นดินที่ลื่นนะคะ อาจจะเป็นเมืองนอกที่เป็นการลุยหิมะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเป็นแบบถนนลื่นเปียกฝนนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมด Off Road เลยสำหรับลุยดินแดงถนนแบบ ดันถนนแบบนะคะลูกรังเต็มที่เลยก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ในส่วนของโหมด Off Road ตัวนี้นะคะ หรือหากท่านไหนที่อยากจะ กลับมาที่ Individual นะคะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มนะคะ Adapt ค่ะ แล้วก็เลือกกันแยกได้นะคะ ระหว่างเครื่องยนต์กับ Handling ของพวงมาลัยนะคะ ว่าต้องการเครื่องแบบสปอร์ตหรือ Comfort นะคะ แล้วก็ต้องการพวงมาลัยแบบ Comfort หรือว่าสปอร์ตก็สามารถที่จะปรับได้ตามภาษาโหมด Individual Individual นั่นเอง นะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ รถคันนี้เนี่ยยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งอ่าเนื่องจากเราเปิดประตูอยู่นะคะ กล้องจะไม่ทำงาน พอเราปิดประตูเข้ามาอ่าเราจะเห็นเลยว่ารอบคันของเราเนี่ยนะคะ มีสิ่งแวดล้อมอะไรอยู่บ้างนะคะ เราสามารถที่จะเลือกดูนะคะ โดยละเอียดนะคะ ในแต่ละวิว ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านหน้า ด้านหลังเนี่ย สามารถที่จะดูได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ท่านไหนที่อาจจะกังวลว่าเฮ้ยรถคันใหญ่นะ เราจะขับได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยสามารถที่จะทำให้ท่านสบายใจได้เลยนะคะว่าเฮ้ยมันมีกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ง่ายแล้วก็คล่องแคล่วแน่นอนนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ มันก็จะเป็นโหมดอื่นๆนะ เช่น Navigation นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเบนซ์เขาก็ร่วมมือกับ Garmin นะคะทำให้ได้ interface ที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็อัปเดตกว่าตัว Navi รุ่นเก่าของเบนซ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ เมนูอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่านะคะในระบบ Entertainment เอ่ยนะคะ หรือว่านะคะเป็น ระบบวิทยุนะคะ หรือว่ามีเตียที่ใช้เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือของเรานะคะ ก็สามารถที่จะกดเชื่อมได้อย่างง่ายดายนะคะ โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมต่างๆเนี่ยที่ตัว พวงมาลัยของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนะคะ รับโทรศัพท์เพิ่มลด volume นะคะ หรือว่าการตั้งค่าต่างๆนะคะ ของหน้าจอแดชบอร์ดตัวนี้ด้วยปุ่มที่พวงมาลัยนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรียกว่า option เนี่ยอลังอลังกันทีเดียวนะคะ เครื่องเสียง Harman Kardon เอ่ยนะ เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่มีแต่เฉพาะในตัว AMG เท่านั้นนะคะ แอร์นะคะก็จะเป็นแบบสามารถปรับ อุณหภูมินะคะ ได้แยกกันทั้งสองฝั่งนะคะ ปรับองศาการยิงของลมต่างๆนะคะ ได้นะคะ ก็เรียกว่าสบายมากๆนะคะ นอกจากนั้นอ่าคอนโซลของเขานะคะ ก็ยังมีปุ่มนะคะ เย็นเอ่อเย็นแก้วกับอุ่นแก้วนะคะ ก็คือ เราสามารถที่จะใส่เครื่องดื่มลงไป แล้วก็ปรับนะคะให้มี ความเย็นออกมา หรือว่าถ้าอยากให้เป็นเครื่องดื่มร้อนก็คือปรับให้เป็นความร้อนมันก็จะ warm แก้วไว้นะคะ เรียกว่าเหมาะกับการเดินทางระยะไกลมากๆนะคะ ซื้อกาแฟก็ร้อนตลอดทางนะคะ ซื้อโค้กก็เย็นตลอดทางนะ สามารถที่จะใช้ได้อย่างสะดวกสบายมากๆ คราวนี้นิ้งจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูเบาะหลังกันดีกว่าว่านั่งสบายสักแค่ไหนนะคะ เนื่องจากเนี่ยเอ่อ จี แอล อี เนี่ยนะคะเขาเป็นพี่ใหญ่รองท็อปละ ถ้าเราไล่มานะคะ จี แอล เอ จี แอล บี จี แอล บี นี่บางท่านไม่เรียกว่าเป็น SUV นะ เรียกว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี นะคะ แต่เนื่องจากมันขึ้นต้นด้วย จี แอล ก็เรียงมาหน่อยแล้วกันนะคะ จี แอล เอ จี แอล บี จี แอล ซี GLE นะคะ เขาจะเป็นรองก็แต่ จี แอล เอส อย่างเดียว ซึ่ง จี แอล เอส เนี่ย แต่ก่อนเราเรียกว่ารุ่น จี แอล ก็คือเป็นแบบเจ้าแห่งตัวตระกูล SUV เลยนะคะ ก็จะใหญ่มากนะคะ แต่คันนี้ก็เรียกว่าพี่รองท็อปแล้วแหละ คือใหญ่มากแล้วแหละนะคะ legroom นะคะ กว้างขวางค่ะ headroom ไม่ต้องพูดถึงนะคะ นั่งได้อย่างสบายมาก กว้างขวางนะคะ เน้นเดินทางไกลๆได้ชิลมากๆเลยนะคะ และแน่นอนเบาะหลังต้องพับได้นะคะ มีม่านข้างประตูหลังนะคะ ที่ยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ใช้ได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นออปชันที่มีเฉพาะในรุ่นประกอบนอกออกห้าง ห้าล้านห้า อย่างคันนี้นะคะ พอเป็นประกอบไทยเขาจะตัดทิ้งไปนะคะ อ่า นะคะ จาก ห้าล้านห้า นะ วันนี้เราเหลือแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ อ่า วิธีการพับเบาะของ จี แอล อี กับ เอ็ม แอล นะ จะไม่เหมือนกับ จี แอล ซี จี แอล เอ นะคะ เพราะว่าเขาจะพับแบบอลังกว่า ตัวนั่งเนี่ยเขาจะปรับลงมา แล้วก็สามารถที่จะพับทั้งหมดมาได้เลยนะ เราต้องอย่าลืมเก็บตัวที่วางศีรษะตรงนี้ลงนะคะ ถ้าตรงนี้แบบเด้งอยู่เนี่ยจะพับไม่ลงนะคะ ข้างหลังเนี่ยมองไปนะคะ โอ้โห เก็บของได้อลังจริง กว้างขวางอลังการ ไอ้ตัวคานสำหรับที่เป็น compartment ปิดตรงเนี้ย สามารถดึงออกอย่างง่ายดายนะคะ มันเป็นสปริงก็คือดึงแบบนี้ได้เลยนะคะ ดึงออกดึงเข้าแบบนี้นะคะ ง่ายดาย เวลาปรับเนี่ยก็เป็น หกสิบสี่สิบ นะคะ เราจะนั่งคนหนึ่งก็ได้นะคะ นั่งเป็นเพื่อนกับสัมภาระของเราข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่งคนหนึ่งแล้วที่เหลือวางของก็ได้นะคะ สามารถที่จะปรับได้หลายแบบมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่กำลังเลือกซื้อนะคะ จี แอล อี นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคันที่เรียกว่าไมล์น้อยที่สุดนะคะ ในตลาดคันนี้ที่คุณจะหาได้เลย ยังไม่นับของแถมดีๆจาก Benz Motor Mall ไม่ว่าจะเป็น warranty ของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายการนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองนะคะ ฟรี สอง ครั้ง หนึ่ง ปีด้วยน้ำมันเครื่องนำเข้าของที่ Mercedes-Benz ให้การรับรองนะคะ แพ็กเกจเคลือบแก้วพร้อมสปาภายในรถ สอง ปี สี่ ครั้ง ทำให้ก่อนออกรถอีก หนึ่ง ครั้งเป็น ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรี หนึ่ง ปีทั่วประเทศค่ะ ยางแตกยางแบนกลางทาง น้ำมันหมดลืมเติมต่างๆนะคะ ไปช่วยเหลือคุณได้กลางทางทั่วประเทศด้วยศูนย์ช่วยเหลือ เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศไทยนั่นเองค่ะนะคะ รถก็ดีของแถมก็ดีราคาก็ดีอย่างนี้นะคะ ไม่มีอะไรให้ปฏิเสธแล้วนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอด แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เน้นกับรถเข้าใหม่ฮอตๆ ซึ่งรับรองว่าไม่อยู่นานคันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่ติดตามชมนะคะ ถ้าใครชอบ production ใหม่แบบใหม่นี้ของเรานะคะ คอมเมนต์มาคุยกันด้วย เราอ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ